จะฝากความรู้สึกยังไงสู่กับให้กับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกบ้างครับ
ก็ต้องขอบคุณที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ไม่ทอดทิ้งและดูแลทหารผ่านศึกครับ
ค่ะและในขณะนี้นะคะขบวน
ครับผมมีอะไรฝากถึงทหารรุ่นใหม่บ้างไหมครับว่าที่จะทำหน้าที่ทหารต่อไปนะครับ
เดินพาเหรดของ ผ่านศึก ทั้ง 6 ตำบลสงครามรวมไปถึงพี่ๆทหารผ่านศึกจากจังหวัดปทุมธานี
ทหารต่อไปก็เราก็ต้อง
ก็ได้เดินเข้าสู่
รักษาประเทศปกป้องประเทศอะเนาะ
บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะ
รักษาบ้านเมืองเราเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวนี้ก็มีแต่มันจะมีทางใต้ด้วยเยอะ
ครับ
การจัดงานวันทหารผ่านศึกนะคะวันที่
ทางใต้แล้วก็มีที่
3 กุมภาพันธ์
เขา
ซึ่งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ได้
มันผลิตยาขายอะไรนะ
ครับ
ติดชายแดนนั่นน่ะ
กำหนดจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ
ติดทหารว้าอะไรแถวเชียงใหม่ทหารผาเมืองเขานั่นน่ะ
โดยในปี 2568 ได้จัดให้มีพิธีและ
ครับ
พวกนั้นเขาก็ปกป้องเต็มที่อ่ะ
กิจกรรมต่างๆอย่างยิ่งใหญ่และสมเกียรติค่ะภายใต้ชื่อ
ครับ
พวกนั้นมันคือว่าชายแดนมันติดกันใช่ไหม
งานเชิดชูเกียรติทหารกล้า 3 กุมภาพันธ์วันทหารผ่านศึก
ครับผมเวลาลักลอบอะไรมามันก็เข้ามาง่ายไง
ทั้งนี้เพื่อเป็นการเชิดชู
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็เข้มงวดนะ
เกียรติและร่วมรำลึกถึงวีรกรรมความกล้า
ครับ
รัฐบาลเดี๋ยวนี้ทหารเขาเอาจริง
หาญ ของเหล่าทหารผ่านศึกในสมรภูมิ
ครับ
ครับก็ต้องสู้ครับ
รบต่างๆ ที่ได้เสียสละเลือด
ครับผม
ครับ
เนื้อหรือแม้กระทั่งชีวิตค่ะเพื่อรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติ
ต้อง ฝาก ไอ้ ทหารรุ่นน้องๆต้องสู้
ให้ดำรงอยู่
ครับ
เราเป็นทหารเราก็ต้องสู้
จวบจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ดิฉันนางสาววณิชาพันธุทองค่ะหัวหน้าส่วนผลิตสื่อประชาสัมพันธ์
คุณพี่ครับผมครับสวัสดีครับ ครับนี่ครับก็คือเป็นอีก
กรมประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขาธิการ
หนึ่งของ
สงเคราะห์ทหารผ่านศึก
ทหารผ่านศึกที่
ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะให้เป็นพิธีกรในช่วงนี้ค่ะ
ผ่านสมรภูมิมาจริงๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งนักรบผู้กล้าที่
และในนามขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ผ่านสมรภูมิ และผ่านประสบการณ์ ในการรบมาแล้วนะครับ
ที่ได้ให้การต้อนรับนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
นะฮะในทุกๆท่านที่นั่งตรงนี้นะครับ
และรวมไปถึงนักรบผู้กล้าจากสมรภูมิต่างๆ
ตอนนี้ถึงแม้ท่านหลายๆท่านเนี่ย จะไม่สามารถเดินได้แต่ท่านก็มีใจสู้วันนี้
ที่ได้เดินทางมาร่วมงานในวันทหารผ่านศึก 3 กุมภาพันธ์
มาเพื่อแสดงพลังว่าทหารผ่านศึก
2568ในปีนี้ซึ่งจัด
นะครับ
ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะโดยทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกค่ะ
Old Soldier Never Die นะครับ ท หารแม้กระทั่งเป็นทหารเก่าก็ไม่มีวันตายนะครับ
ได้จัดพิธีต่างๆนะคะซึ่งเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่
ขอบคุณครับ